สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่ง มะกระเจี๊ยบเนาะเพิ่นเพิ่นปลูกให้ ค่ะนี่จากกลุ่มรัฐวิสาหกิจเนาะปลูก ปลูกมะกระเจี๊ยบให้ไปส่งญี่ปุ่นค่ะส่งญี่ปุ่นยายแมวสิพามาเบิ่งของคุณมนัสเนาะ มนัสนนท์บุญตาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นพันหนึ่งคือกัน อันนี้ อย่างเนาะเนี่ยไปเอาไปสัมภาษณ์เบิ่ง เพิ่นปลูกหลายอย่างเนาะส่ง ส่งญี่ปุ่นค่ะ มี แบบรัฐวิสาหกิจรวมกลุ่มกันเนาะ รวมกลุ่มกัน ส่งออกค่ะ เป็นเขาราคาประกันเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เจ้าของสวนเนาะ คุณมนัส อันปลูกปลูกให้ อันนี้เขาเอิ้นอย่างก็กระเจี๊ยบญี่ปุ่นติ
ยับญี่ปุ่น
กระเจี๊ยบญี่ปุ่น
อันญี่ปุ่น
ก็ส่งเขาประกันราคาให้กิโลเท่าไหร่
สิบสี่บาท
โลหนึ่งสิบสี่บาท
อืม
คิดเป็นโลเลยบ่ได้ใส่เป็นถุงบ่
ก็คิดเซเล็กเลย
ใส่เหล็กเลย
เซเล็กแล้วก็
อืม
โลละสิบสี่บาท
อืม โลสิบสี่บาทได้ดีบ่งวดหนึงได้เท่าไหร่ได้
ยังบ่ลงเชียยังบ่หันเชียยังบ่
ได้ได้หลายปานใด
ได้สองแหลก
ได้สองแหลกแหลกละจากโล
สิบห้า
แหลกสิบห้าก็สามสิบโล
อืม รอบแรก
สามสิบโลสิบโลก็ร้อยห้าสิบตึง สี่ร้อยห้าร้อย
อืม
บุกจากไรเนี่ย
สอง
สองไร่จ้ะ
นี่เก็บมานิดนึงเนี่ย
อ๋อเก็บ
เนี่ย จะพอสองแหลกแล้ว
เก็บง่ายบ่ มันก็ติดดีกว่าเหรอเนี่ย
ง่าย อืม ดีดีอยู่
ใบปักใหญ่แล้วเนาะ เขาเอิ้นกระเจี๊ยบญี่ปุ่นกระปุกปอ
พอญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ปอญี่ปุ่นหั่นขายจังไหน
คือกัน สิบสี่บาทคือกัน
สิบสี่บ้านแล้วเป็นเก็บจังไหนเก็บยอดมันติ
เก็บยอดเซแหลกนี่นะอีก
อ๋อใช้เหล็ก อืมอืมอืมให้ทรงญี่ปุ่นเนาะมันมีเป็นเขาเอิ้นสหกรณ์เขาเอิ้นรัฐวิสาหกิจเนาะ
อืม เออเมนเมนเนี่ยเมนอะ
จด จดไว้แล้วของอันหมู่สิบสามอืมบริเทินเลยเข้าร่วม
จดเลย
เขาเพิ่งโอ้ แล้วก็ให้อย่างอีกก็ได้มาละอยู่เด้
มะละอยู่ข้างหน้า
เออไป
ละหวาน
ไปเดี๋ยวเมียว
ละหวาน
พาไปเบิ่งมะละหวาน
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่เพิ่นก็เอิ้นว่าปอญี่ปุ่นนะ เป็นกระเกียวเป็นกิโลกิโลละ สิบสี่บาทค่ะส่งเป็นแหลกโอ้ ปอญี่ปุ่นก็เอาไปกินจริงๆยายแมวก็บ่เคยกินเขาเป็น พอเคี่ยวไปมันก็มีแหน่งแตกขึ้นมาเนาะ ปอญี่ปุ่นกิโลสิบสี่บาท ค่ะโอ้เป็นเฮ็ดของแบบประกันราคาเนาะส่งออก รัฐวิสาหกิจของหมู่สิบสามเนาะมาเพิ่นเข้าร่วมโครงการเนาะ ค่ะเฮ็ดหลายอยู่ อ่ามาเบิ่งเนาะอยู่ไดเนาะมาละเราอะ เพิ่นก็เฮ็ดมะระญี่ปุ่นพร้อมเดี๋ยวยายแมวสิมาทายให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือถ้าเพิ่น ราคาประกันเนาะเพิ่นก็บ่ได้เสี่ยงกับ ราคาเนาะขึ้นลง ค่ะ ถ้าเราเฮ็ดผักได้ก็คือได้เงินเลยค่ะ เป็นการรวมตัวของเกษตรกรเนาะ บ้านยายแมวก็ไปรวมตัวกับหมู่สิบสามนี่ของยายแมวหมู่สี่เนาะค่ะเนาะตำบลปากซองค่ะ ก็เลย ทายให้เบิ่งวิธีทางเลือกของเกษตรกรเนาะ มีค่ะ แต่หากบ่รู้ว่าเพิ่นสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะ ยายแมวก็ ยายแมวมักลุ้นก็เฮ็ดเอาเอง ขายเองขายตลาดกันราคาขึ้นลง อยู่ที่พ่อค้ากับ จังหวะเนาะของเรา อันนี้เพิ่นประกันราคาค่ะบ่มีลงค่ะ ราคาตายตัวเลยเฮ็ดได้ผักได้ก็คือได้เงินเลยค่ะ ของคุณมนัสเนาะมนัสนนท์บุญตา นี่เพิ่นก็ให้ ร้านเพิ่นมาแต่งใบเนาะให้มันเก็บง่ายค่ะ สั่งมันใบมัน มะกระเจี๊ยบญี่ปุ่น มาละเพิ่นอยู่ใดเนาะนี่แมวเดี๋ยวสิหาไปเบิ่งเนาะมื้อหลังก่อน มื้อนี้มาเบิ่งสวนมะกระเจี๊ยบ คือเขาเอาพันธุ์มาให้ค่ะ บริษัทญี่ปุ่นเนาะ เอาพันธุ์มาให้ ปลูกก็มี มะกระเจี๊ยบมีมักมะละแล้วก็ปอญี่ปุ่นค่ะปอญี่ปุ่น นี่ปอญี่ปุ่นก็สิตัดแล้วก็สิแตกแหนง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไหลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ปใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ